สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านสู่ Channel ติวเข้มมือใหม่ หัดทำ YouTube แชร์ทุกเทคนิคการทำ YouTube ตามกฎสำหรับวันนี้มีเทคนิคการทำหน้าปก YouTube สำหรับงาน DIY งานฝีมือ ขนมของหวานหรือคลิป น่ารักน่ารักก็สามารถทำปกคลิปแบบนี้ได้นะคะ มาชมกันค่ะสำหรับช่องเกี่ยวกับงานฝีมือ DIY หรือช่องที่เกี่ยวกับประดิษฐ์ประดอยเค้กเบเกอรี่ ลองทำปกคลิปแบบสไตล์น่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทำปกคลิปสไตล์น่ารักด้วยโปรแกรม PicsArt ค่ะ ให้เรากดเริ่มต้นการใช้โปรแกรมไปที่เครื่องหมายบวกนะคะ แล้วเลื่อนเมนูไปด้านล่างสำหรับการเริ่มต้นค่ะ เลือกสีอะไรก่อนก็ได้นะคะ ปกที่เราเลือกขึ้นมาแบบนี้มันจะมีไซส์ไม่ตรงกับขนาด YouTube เราต้องเลือกเมนูเครื่องมือค่ะ เลือกคำว่าตัดรูปค่ะ และเลือกไซส์ YouTube จากมุมมองด้านล่างนะคะ เสร็จแล้วกดนำไปใช้ค่ะ รูปหรือสีที่เราเลือกเริ่มต้นจะเป็นไซส์หน้าปก YouTube เป๊ะๆ เด๊ะๆ วันนี้จะพาทำปก DIY พาทำปกเบเกอรี่หรือขนมเค้กที่ใช้สไตล์ปกลายน่ารักน่ารักนะคะ เราเริ่มจากการทำกรอบก่อนค่ะ สไตล์น่ารักแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะออกมาในรูปแบบของสมุดโน้ตไดอารี่ลายน่ารักน่ารักนะคะวัยรุ่นวัยรุ่นค่ะ เรากดไปที่สติกเกอร์ค่ะ แล้วลองพิมพ์คำว่าโน้ตนะคะ N N O T E S นะคะ ก็คือกระดาษโน้ตปกโน้ตนั่นเองค่ะ เราจะเจอรูปแบบลวดลายน่ารักน่ารักขึ้นมาเยอะเลยเห็นไหมคะ และหลายท่านอาจจะลองออกแบบ แล้วก็ลอง คิดรูปแบบด้วยตัวเองก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทำรูปแบบง่ายๆสำหรับงาน DIY งาน Handmade หรืองานฝีมือนะคะ หรืองาน เบเกอรี่ ขนมเค้ก ทำตุ๊กตา เย็บปักถักร้อย ก็สามารถใช้แบบนี้ได้ค่ะ เราสามารถจัดวางได้ตามรูปแบบที่เราต้องการนะคะ เห็นนะคะ แล้วขอเลือกตัวอย่างของรูปที่จะมาทำปกวันนี้เป็นพอดีมีแต่รูปขนมเค้กอันเดียวนะคะ ก็กดเลือกที่ขนมเค้กค่ะ แล้วตัดรูปภาพนะคะ เดี๋ยวตัดเอาเฉพาะจาน เลือกการตัดแบบรูปร่างค่ะ แล้วเลือกรูปทรงเป็นวงกลมนะคะ เสร็จแล้วกดลูกศรขวามือด้านบนค่ะ ลดไซส์ขอบนะคะ บันทึกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ลองจัดวางในตำแหน่ง ถ้าคนที่ทำงาน DIY อยู่แล้วจะมีรูป DIY มีรูปผลงานตัวเองอยู่แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราไปที่สติกเกอร์อีกครั้งค่ะ ตอนนี้เราจะตกแต่งกรอบรูปที่เป็นวงกลมที่เราตัดเค้กเมื่อกี้ให้ออกสไตล์น่ารักน่ารักนะคะ หรือไม่เป็นวงกลมก็ได้นะคะ ตอนนี้คือเราดูไปพร้อมกัน ลองกดเลือกกรอบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขยายกรอบให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็กดลงไปอยู่ใต้เค้กค่ะ แล้วกดที่เค้กอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วกดยางลบค่ะ ตอนนี้นะคะ จะลบส่วนเกินของเค้กที่เราตัดไว้เบื้องต้นค่ะ จะเอาแต่เหมือนกับเค้กลอยขึ้นมานะคะ ตัดเป็นชิ้นเค้กค่ะ เวลาตัดก็ต้องใช้สมาธิก็เลยหยุดพูดไปพักหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็จัดตำแหน่งของเค้กค่ะ ให้มาอยู่บนกระดาษสีม่วงนะคะ ใส่เงาให้ดูมีรูปทรงและรูปร่างขึ้นมานะคะ ทีนี้นะคะเราก็ได้ตัวอย่างปกคลิปน่ารักน่ารักแล้วนะคะ ส่วนตัวกระดาษโน้ต เราก็ลองพิมพ์ข้อความค่ะ แล้วก็ตอนนี้ในเครื่องของวันเองนะคะ ยังไม่มีฟอนต์น่ารักนะคะ ก็ใช้ฟอนต์ปกตินี่ก็ดูดีแล้วนะคะ มันอยู่ที่การตกแต่งเท่านั้นเอง เค้กเนยนมสดรสส้ม แล้วก็เติมให้เป็นส้มนะคะ เติมขอบให้คำว่าส้มเด่นขึ้นมา แล้วเรากดสติกเกอร์ พิมพ์คำว่า orange นะคะ หารูปส้มไปประกอบค่ะ มันเป็นลายน่ารักน่ารักอยู่แล้ว เราก็เลือกใช้รูปส้มเหมือนการ์ตูนได้นะคะ เอารูปนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้เค้กรสส้ม กดรูปส้มลงไปไว้ด้านล่างของคำว่ารสส้ม เท่านี้นะคะ ลองดูตัวอย่างค่ะ นี่เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆ น่ารักน่ารัก เดี๋ยวขอลบรูปเค้กตัวเองออกนะคะ สมมุติว่าตัวเองมีรูปเค้กที่น่ารักมาก เราลองไปพิมพ์คำว่าเค้กดูนะคะ แต่ว่าคนที่ทำคลิปของตัวเองก็ควรจะใช้รูปตัวเองดีที่สุดนะคะ แต่ตอนนี้ขออนุญาตกดเลือกรูปที่มีอยู่ตอนนี้ในหน้าจอนะคะ หาเค้กรสส้มเจอเค้กสตรอเบอรี่เฉยเลยจ้า เราทำปกเป็นเค้กรสส้มไปแล้วนะคะ หาเค้กที่พอจะเป็นรสส้มได้ สงสัยเราต้องเปลี่ยนเป็นเค้กสตรอเบอรี่แล้วค่ะ ลองพิมพ์คำว่าเค้กสตรอเบอรี่ดูนะคะ ไม่มีรูปด้วยค่ะ ไม่มีสติกเกอร์คำว่าเค้กส้มนะคะ เพราะฉะนั้นสงสัยเราต้องเปลี่ยนคลิปเป็นเค้กสตรอเบอรี่แล้วจ้า สมมุติว่านี่เป็นเค้กส้มนะคะ พี่ๆน้องๆ เนี่ยนะคะ แล้วก็จัดวางแบบนี้ได้ค่ะ หรืองาน DIY หรืองานฝีมือ ลองใช้ตัวอย่างการทำปกคลิปแบบนี้เอาไปใช้ลองดูนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ การออกแบบการทำช่อง YouTube ตามกฎ สายขาวๆ ทำตามกฎต้องอดทน สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ